สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ iStudio by copperwired สาขาใหม่ล่าสุดค่ะ ที่ CentralRama3 ซึ่งสาขานี้นะคะเรามาพร้อมกับโฉมใหม่รูปแบบใหม่ค่ะ ที่ให้ทุกท่านได้ช็อปสินค้าของทาง Apple ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
วันนี้คุณบูมเนี่ยมาถึงสาขาที่เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ กับ iStudio by copperwired CentralRama3 มาถึงที่นี่ปุ๊บ มาเจอหน้าร้านเป็นยังไงบ้างคะ feeling ขอทราบความประทับใจนิดนึงประทับใจตรงไหน
ความประทับใจแรกก็คือแบบว่าร้านเนี่ยตกแต่งแบบว่า functional มากๆโปร่งโล่งสบายแล้วก็แบบเดินเนี่ยก็คือไหลไปตามแบบ gadget ต่างๆที่ร้านเขาได้จัดไว้เลย
เขาจัดแบ่งเป็นโซนไว้
ใช่แล้วก็คือเดินง่ายแล้วก็หาอะไรก็สะดวก
ค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็น Apple Premium Partner ถ้ามาที่นี่เนี่ยอยากจะต้องแบบมาตรวจเช็คแบตเตอรี่ใช่ไหม
ครับ ผมนี่แบบ1ปีก็ต้องแบบมาดูสักหน่อยว่าเฮ้ยแบตมันเสื่อมหรือยังนะอะไรอย่างงี้มีความพรีเมียมสมชื่อจริงๆครับแล้วก็ทุกอย่างมันครบจบที่นี่ที่เดียวเลยอ่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รีบมากันที่ iStudio by copperwired สาขา CentralRama3 กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นในการเปิดตัวสาขาอยู่นะคะลดเยอะมากทุกคนมียังอยากได้เลยทุกคนอยากให้ลองมากันนะคะ
ค่ะมากันเยอะๆนะ
ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะที่วันนี้ได้มาใช้บริการที่ร้าน iStudio by copperwired สาขา CentralRama3 โฉมใหม่ของเรานะคะ ที่นี่เองนะคะเราได้ยกระดับการให้บริการให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ โดยการเรารวบรวมสินค้า Apple แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆอย่างครบครัน และที่นี่เองมีศูนย์ซ่อมที่จะให้บริการลูกค้า Apple ทุกท่านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่จบครบในที่เดียวอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาใช้บริการที่ร้าน iStudio by copperwired สาขา CentralRama3 ที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ